สวัสดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่สวัสดีเหียช้างสร้างเล็กลง ทางข้างก็ได้ หืมเนี่ย มันจะมีทางข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถถอยออกให้ เนาะ ไปไว้ด้านหลัง
ใครคนไทยก็ได้
เบาเอกครับเบาเอกเลื่อนรถให้เขาหน่อยเขาเอาเหล็กไปลงด้านใน เลื่อนเลื่อนรถให้เขาหน่อยไป
โอ้รถเขามาทำงานบอก
ไม่ไม่เหล็กเขาเหล็กมาลงนะ
โอ้เราเหล็กมาลง
อืม
เหล็กมาแล้วครับ
อ่า หามข้ามกำแพงมาไว้ฝั่งนี้ <laughs> ไว้ในบ้าน
ให้เขายกยกรถไปมา
<laughs> เอาไว้ไหนสรุป เอาไว้นี่ป่ะ อ๋อ
เอาไว้นี่ป่ะ
บอกเอกถอยพี่
บอกว่าเอกแน่นลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นใจจะเขาคุณแล้วมันจะง่ายกว่า
อ่า
ใจเขาคุณนั่นแหละเขาคุณแหละเพราะมันมันเกกาคนอยู่ดีครับผมเอาไว้ทางมูมันทางผ่านจะเอาเป็นเรื่องครับครับ
อืม <laughs> ได้ป่ะตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้เนาะ
ไม่เกกาคุณเขา
อืม
มา นะครับที่จะใช้เป็นโครง บ้านด้านหลังนะครับบ้านพักของท่านนะครับ แอะผมยังบ่ฟื้นครับเมื่อวานกินยาไหล <laughs> กินยาไหลอืดที่ละ อืดแล้วนอน
นี่วัสดุก่อสร้างนะครับผมมาลงแล้วนะ เตรียมลุยนะครับบ้าน มินิด้านหลังนะครับผมเนาะ นี่เอามาลงนะครับผมเนาะ พอดีย้าย รถเบาอีกนิดนึง เพื่อจะเอาของมาลงด้านในนะครับ ส่วนด้านในน้องอุ๋งอิงก็ ต้อนรับ เอฟ ซี อยู่นะครับผมเนาะ น้องก็ต้อนรับ เอฟ ซี เอฟ ซี มาหลายคนเยอะมากครับผม วันนี้แต่เช้ามืดก็มาครับผมหกโมงเจ็ดโมง <laughs> นี่มาไม่ขาดสายนะครับ เอฟ ซี อืม นี่มาอีกครับ โอ้ไม่รู้เอาอะไรมาฝากน้องอีกน่ารักจริงๆ เอฟ ซี นี่ เอาครับนั่นพอเอกไม่หน่อยอยู่นะครับน้องอุ๋งอิงอยู่เราก็ให้น้องต้อนรับกันไปนะครับปานงปานางปะวันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูก็ลง พวกเหล็กวัสดุก่อสร้างก่อน นี่ดูครับ อากาศ มืดครึ้มอีกแล้ว ตอนเช้าตกนะครับแต่ตกไม่เยอะตกมาตั้งแต่ ไม่ทันว่างนะกลางดึกนะครับผมเนาะ ตกมาประมาณสัก ตีสี่ตีห้าตีสามตีสี่ได้ครับตกเรื่อยมา จนถึงเช้านะ เนี่ยเพิ่งมายึดช่วงประมาณสัก สามโมงเช้าครับ พักเที่ยงแล้วจ้างไงกินข้าวยัง
อ๋ออีกหน่อยครับผม
อ๋ออีกหน่อย
ยังหิวไม่มากเดี๋ยวกินไม่เยอะ
อ่า นิดเดียวแล้ว ทีนี้ตัวห้องโถงก็รอของ
ครับผม
อ๋อ
แต่ห้องผมอยาก
อืม รอตัวหนักอยู่ <laughs> นี่เตรียมลุยบ้านมินินะครับ เล็กๆ ไม่เล็กนะครับ สามหลัง สามห้องหนึ่งหลัง มีดาดฟ้าด้วย ไม่เล็กครับผมไม่เล็กหรอก
นี่แล้วเนาะ
เออเอาสั้นนี่ละสั้นฟังนี่ละ
สองไปผ่านกันตามโลก มันก็ได้แล้ว
ปั้นไว้นี้มาครับ
ฝนขอตกไหมพี่ หืม
ยังยังครับ
ยังไม่ตกมืดครึ้มเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครึ้มเหมือนกันนะ น่าจะทั้งวันนะวันนี้
ไม่กล้าเสี่ยงเลยครับ หลบอย่างเดียวเลย
<laughs> เออ มันทำท่าจะหยุดแรงไปแล้ว แต่ก็ประกาศอยู่พายุจะเข้า
ครับ
พายุ หน้าฝนนะ งานก่อสร้างตามใจนิด
วางวางงานยากแต่ละวัน
อืม เดี๋ยวของลงเสร็จก็ไปนู่นต่อ
ครับ
อ๋อ
คุณผ้าใบก่อน แม่นี่อยู่ทางนี่ที่
อ๋อ
ทางรถจอดนี่พอดี
นี่วางไว้ข้างนี้นะครับผมนะ ก็แพะก็ย้ายมานี่ก็แพะเนี่ย เดี๋ยวต้องคุยกันอีกที เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเสร็จธุระอะไรนิดนึงครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็ต้องถูกฉาบอีก อนาคตก็ต้องโดนย้ายอีก เดี๋ยวถ้าพี่จะ ฉาบวันไหนบอกล่วงหน้านะ
ครับ
จะได้ <laughs> จัดการมันเพราะว่าต้องจะถูกย้ายอีกแน่
ขาขาไม่เป็นไรครับขาได้อยู่
ตาได้อยู่นะ
เดินเดินขาได้อยู่
อ๋อได้อยู่เนาะ
ครับ
อืมอ๋อ นึกว่าเกะกะ
อ๋อเราใช้พื้นที่แค่นิดเดียวครับผม
อ๋อโอเค เมื่อคืนก็เดินหาทำเลอยู่พักนึงว่าจะเอาไว้ตรงไหนดี
ทำใหม่ทำคืนให้มันขนาดเบา
เนี่ยเนี่ยเก็บไว้นี่ไว้ไงกะให้เขาเสร็จโครงสร้าง ทำบ้านอันนี้เสร็จแล้วก็เนี่ยเอาไว้ตรงไหนก็คือจะเอาตัวนี้จ้างเขาทำตั้ง
มาตรฐานแล้วก็
อ่ากะอยู่อยู่กับที่ไปเลย
เบาขนาดเบาเลย
อืม
มาตรฐานเบา
ใช่
ง่ายครับ ตัวนี้มันไม่มาตรฐานมันใหญ่เกิน หนัก
ทั้งพวกน้องหมาอะไรด้วยไงแต่ว่าเสร็จนี่ก็
ครับ
จะทำให้เขา โอเคครับลงแล้ว อืม ปึ๊บ อ่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรแบบนี้ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับฝากติดตามจองลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องหญิงนะครับผมเนาะ
เอาสลิงลงมันมันออก
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอาขึ้นมา